Pathfinder Minus Front Adobe Illustrator ตัดตัวอักษรด้วยเส้นรูปแบบต่างๆนะครับ เราก็เริ่มจาก การ มาที่ Artboard Tool แล้วก็เลือก New Artboard เราสามารถนำวิธีการนี้นะครับ ไปใช้ในการตกออกแบบตัวอักษร ได้นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเริ่มกันที่ Line Segment นะครับ กดชิปค้างไว้แล้วก็เลือกสร้างเส้นที่จะสร้างเป็นเส้นทะแยงแบบนี้หนึ่งเส้น เส้น พี่เลือกเป็น เอาเป็น สีเขียว เส้นมีความหนาที่ พี่จะเพิ่มไปสักสิบสองปอยต์ แล้วก็ตรง ตรงนี้นะครับพี่จะเข้ามาเลือกรูปแบบของเส้นเป็น With Profile Tool นะครับ แบบนี้ มันก็จะมีคอดๆแล้วก็มีป่องๆแบบนี้ เมื่อได้เส้นมาเรียบร้อยนะครับ เราก็เลือกที่เส้นไว้ กดชิปกับ Alternate ค้างไว้ มือขวาก็กดเมาส์ซ้าย ดึงลากเป็นการ Copy เส้นนะครับ ให้มันอยู่ แบบนี้นะครับ เยื้องๆกันมาแบบนี้ เมื่อได้อย่างที่เราต้องการเราปล่อยมือ หลังจากนั้นก็ Ctrl D แล้วก็ Ctrl D ไปเรื่อยๆนะครับ สักประมาณนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็ใช้ Selection Tool เลือกทั้งหมด จากนั้นก็ Ctrl G เป็นการกรุ๊ปนะครับ จากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Type Tool Select พื้นที่เพื่อที่จะพิมพ์นะครับ พี่จะพิมพ์ตัว G นะครับ กดชิปค้างไว้ เป็นตัว G ใหญ่อย่างนี้นะครับ ฟอนต์พี่ก็จะใช้ฟอนต์ Myriad Head Hill แล้วก็มีสไตล์เป็นโบนะครับ หลังจากที่ได้ฟอนต์มาแล้วนะครับ เราก็กดชิปกับ Control แล้วก็ O เป็นการ create outline จากนั้นก็กดชิปค้างไว้ เลือกขยาย ฟอนต์นะครับ เลือกขยายให้มันใหญ่ขึ้น จะเลือกสีเป็นสีส้มแบบนี้ เมื่อได้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ พี่ก็จะยกเส้นเนี่ยนะครับ มาวางไว้ อันนี้เส้นจะต้องมาอยู่ด้านบนตัววัตถุ เราก็เลือกเส้นเอาไว้นะครับ แล้วก็มาที่ Object Arrange Bring to Front นะครับ ตรงนี้ พี่ก็จะเลื่อน เลื่อนลักษณะแบบนี้ ดูว่า ให้เส้นมันผ่านแบบว่าสวยงามนะครับ ตรงนี้อ่าโอเคแล้ว แต่ตรงนี้อาจจะไม่โอเค ฉะนั้น พี่อยากจะขยับตรงนี้นิดนึง อ๋อไม่ได้ มันจะต้องตัดอยู่ดีนะครับ ต้องตัดขาดตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องแหว่งไปนิดนึง อืม โอเค ออกตามนี้นะครับ หลังจากที่เราเล็งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกตรงเส้นนะครับ มาที่ Object มาที่ Expand Appearance แบบนี้ หลังจากนั้นก็ใช้ Selection Tool เลือกทั้งสองวัตถุ แล้วก็มาที่ Windows มาที่ Pathfinder แล้วก็เลือก Minus Front แบบนี้ เลือกปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะตัดตัวอักษรให้เราเป็นรูปแบบเส้นที่เราเลือกเอาไว้นะครับ อันนี้วิต้องการเปลี่ยนสีเป็นสีนี้ อ่า เนี่ยครับ Pathfinder Minus Front Adobe Illustrator นะครับ ตัดตัวอักษรด้วยเส้นรูปแบบต่างๆ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura555 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ